ถามไทยยังบอกหนึ่งเก้าเก้าอยู่จะออกเลย
อาจารย์ทาม
อาจารย์ทามบอกว่า
อาจารย์ทาม
หนึ่งเก้าเก้า
<laughs> อ่ะ
อะไรเนาะวะ
แสดงว่าเขาอยู่กับอาจารย์ป๋องอยู่ <laughs> ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ฝันเห็นเงินแต่เป็นแบงค์ ถ้าเป็นเงินเป็นตับเนี่ยจะเป็นเลขสี่สี่นะ
อืม
สี่หนึ่งเก้าได้ห้าหนึ่งเก้าแต่ผมว่าเก้าหนึ่งห้าหวยจะออกเก้าหนึ่งห้านะ
อืม
เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้านี่ ถ้าไม่งั้นก็ถอดหนึ่งเอาเจ็ดใส่แค่นั้นเอง เก้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้าหรืออะไรแบบนี้ หนึ่งกับเจ็ดนะ เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอะ หนึ่งเก้าเก้านี่ได้ได้กันแล้วกันนะ เลขไทม์ไทยเนะไม่เกี่ยวกับผม
อาจารย์ทาม
อาจารย์ทำ
ลูกศิษย์อาจารย์ป๋อง
ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สามเอ้ย ศูนย์สามเออสองตัวนี้ออกสองหก ถ้าเกิดเข้ามาห้าตัวนี้ก็น่าจะเป็นเห็นไหม เก้าศูนย์สองแปดแปดถ้ามาเข้าห้าเห็นไหม โยงเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มไปในนี้ก็จะเป็นเห็นไหม เจ็ดห้าเก้าไปอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะอยู่ในโซนเป็นเลขโหลอะเจ็ดห้าเก้ากับหนึ่งเก้าห้าห้าเก้านี่ ตัวที่ออกบ่อยอีกตัวก็หนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าหกนี่ออกบ่อย หรือจะมาโซนนี้ก็ได้ เจ็ดสี่เก้าแบบนี้ ก็เอาซิกแซกอยู่ในนี้ละในกรอบนี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ พอดูเก้าศูนย์สองแปดปั๊บ เขาโยงมาตรงนี้ปั๊บ แปดตัวนี้เขาก็ออกเป็นแปดหนึ่งใช่ไหมก็นี่ ทะแยงมานี้ พอเข้าห้าตัวนี้เห็นไหม ถ้าเกิดเขามาต่อห้าก็เบื้องต้นกันนี่ใครจะกลับห้าหกห้าเก้าห้าหนึ่งก็แล้วแต่ หนึ่งห้าเก้ากันออกได้เห็นไหมเป็นเลขโหล งับได้อยู่ประมาณนี้ ก็ดูขยงกลับไปทางนี้ก็ เก้าศูนย์สอง แปดมาทางนี้เห็นไหม พอเข้าห้าตัวนี้นี่ ก็เป็นห้าเก้าได้เห็นไหมเป็นเชื่อมโยงตัวเก่าห้าเก้าได้ ไม่หนึ่งห้าก็ห้าเก้าแหละผมว่าอยู่ประมาณนี้คือเลขตัวเก่าอ่ะ มันไม่ได้ออกตัวใหม่อ่ะ ไม่ได้ออกไกลนะผมว่า แต่ว่าผมมั่นใจว่า ถ้ามาต่ำก็น่าจะหนึ่งห้า ถ้ามาสูงหน่อยน่าจะเจ็ดเก้าห้าเก้าอะไรอยู่ประมาณนี้ หรือจะสี่เก้าอ่ะ เลของค์หญิงเหรอ องค์หญิงมาวันนั้นนะ
เออ บอกเขาชอบบ่
เอาองค์หญิงเขาเกิด
เห็นลุงถ่ายรูปคู่นะ
เออเขาองค์หญิงเขาเกิดพศสี่สิบเก้า
อืม
อายุสิบแปดปีเมื่อกี้ออกอายุแล้วเหรอ
ครับ
พอดีแม่องค์หญิงก็มาซื้อพศสี่สิบเก้า
อือฮึ ไม่แน่ ไม่แน่
ออกสี่เก้าก็อยู่ในอาจารย์แม่เราอีกอะ
อืม
ก็อยู่ในปกอะไม่ได้อยู่ไกลหรอก ปกลอตเตอรี่เขาก็ให้มาแล้วอะ
ก็ยังอยู่อยู่
เห็นไหมก็ถือว่าอยู่ในกรอบอะ หนึ่งสี่เก้าก็พศเกิดองค์หญิงก็สี่เก้า นะก็อยู่
ง่าย
ง่ายๆ สองสองห้าสี่เก้า องค์หญิงเพชรบ้านแพงเนาะ
ๆดังนั้นลุงมีโอกาสถ่ายหน้าแผงลอตเตอรี่
อ่าถ่ายหน้าปกพอดีเลย
ตอนนี้กำลังดังเลยนะ
แล้วก็อยู่ประมาณแค่โซนนี้ละ ถ้าบิดมาทางนี้ก็ไปทางองค์หญิงหน่อยละ ปกฉลากก็หนึ่งสี่เก้าเขาให้มาแล้ว ขาดแปดตัวเดียวเราก็ให้ดูกับปกเอาใครชอบเลขแปดอะ ปกเขาจะบ่งบอกไว้แล้วเฉียวแต้มทีนี้เราก็มาดูอีกที่หนึ่งก็คือกรอบเป็นหลักแสน กระดาษแผ่นนี้มีความสำคัญมากอะ ลองไล่ดูอะมันจะมี แนวทางของเลขล่างไล่มาตลอดเลยนี่ครั้งสุดท้ายของเลขล่างคือออกตรงนี้ งวดต่อไปถามว่าจะออกเจ็ดเจ็ดได้ไหมได้เห็นไหมนี่ มันอยู่อ้อมเก้าศูนย์นี่ แปดเจ็ดได้ไหมได้ ถ้าเชื่อมศูนย์ก็นี่แหละดงนี้ มีแค่นี้ถ้าจะมา ย้อนมากลับมาสามสี่ได้ไหมได้เห็นไหม นี่คือเลขล่างที่อยู่ในนี้ ถ้าเกี่ยวกับเลขแปดหลักแสนส่วนมากเขาจะออกกลุ่มนี้ แต่เราไม่ไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนนะถ้าเข้าหนึ่งก็อยู่ตรงนี้แค่นี้ถ้าเข้าเจ็ดก็อยู่นี้ ถ้าเข้าหกก็อยู่นี้ลักษณะเราจะเข้าไปทางไหนนะ สี่แปดห้าสี่แปดได้ไหม อืมผมก็ตอบยากนะ แรกเนาะอันนี้เราจะเน้นตรงนี้ ทางดู step นี้คือจะเป็น step แรกอะ หัวงวดนี้จะเป็น step แรกปั๊บเราดูประวัติ ตั้งก่อนปีใหม่มาเนี่ย เก้าเห็นไหม เก้าเขาจะต้องมาหลักสิบเห็นไหม นี่เทคนิคง่ายๆ อันนี้มาออกเก้าศูนย์ แต่ตรงนี้ไม่ถูกเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แต่ผมก็ดูอยู่ ดูไว้อยู่แต่พอดีมางวดนี้ผมก็ ดูอยู่แต่ผมก็ปล่อยวางอ่ะ ก็ดูว่าเออ หกนี่อยู่ตรงตำแหน่งนี้น่าจะมามาหลักสิบเห็นไหมนี่ เป็นศูนย์หกสามเลยเห็นไหมนี่
แล้วงวดนี้นะ
งวดนี้ นี่ผมวงไว้แล้วนี่แหละดงเก้ามีสองจุด
แปด
เก้าน่าจะมาหลักสิบเบื้องต้นมันจะมาอะไรนี่ เก้าห้าเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเห็นไหมนี่ จากประเด็นสองประเด็นนี้ผมว่าน่าจะถูกแล้ว
เอาเก้าสองทะเบียนรถแอดไป
แต่ถ้าเขามาห้าเออเก้าสองก็ได้นี่เก้าสองเก้าได้นี่เก้าเก้าสองอะไรก็ได้นี่
สี่เก้าสองนั่นเลยใกล้ๆเลยนะ
แล้วก็สมมติถ้าว่าเลขอยู่ในกรอบเราก็มีหนึ่งห้าเห็นไหมนี่
ครับ
จะออกเก้าห้าหนึ่งมันก็โอเคกันไปหรือเปล่า
อืม โบ๊ะเลย
หรือจะหนึ่งห้าเก้าอ่ะ
อืม
นี่เห็นไหม หนึ่งห้าเก้ามาได้เบื้องต้น แต่ส่วนมากตัวนี้ต้องมานะเลขเก้าต้องมานะ ผมไม่รู้ว่ายังไง ก็ช่างว่าเลขเก้าต้องมานะ นะอยู่ประมาณนี้อ่ะรู้แต่ว่า
ชอบชอบ
ยังไงเก้าต้องมาอยู่แถบนี้ไม่งั้นก็โดด ยังไงต้องดึงมาเก้าต้องมาอยู่บนนี่ละ เก้าหกผมชอบอยู่ อะไรนะ ก็เจ็ดห้าเก้าสิ นี่คือเลขที่ผมชอบอยู่ในเกาะกลุ่มแปดหลักแสนแล้วก็ ชอบอีกตัวคือ อันนี้คือชอบนะ โอ้เขียนทำไมเขียนเยอะเกินไปหรือเปล่า
เยอะละเยอะละ <laughs>
เพราะ ปกติก็ชอบตัวนี้ สิบห้า มันเป็นเลขตัวเก่าที่จะออก ล่างก็ชอบอะไรเนาะ ล่างยังมองไม่ออกอะเบื้องต้นก็แปดสาม ศูนย์หนึ่งอะไรแบบนี้มันจะพ่วงไปอย่างเงี้ย สี่เก้าห้าก็ได้นะ แต่ว่าผมน่าจะออกห้าเก้า นี่นี่แต่ที่ผมชอบคืออยู่ในกลุ่มกรอบแปดหลักแสนเลย นะครับ นอกนั้นก็ตามที่ผมชี้นะ เพราะว่าตัวนี้ตัวหลักเพราะว่าไม่งั้นก็ตัวนี้เพราะว่าเป็นเลขเก่าอ่ะออกเมื่อกี้ หวยออกเมื่อกี้สามเก้าห้านี่งวดนี้อาจจะห้าเก้าปั๊บเปลี่ยนหลักร้อยนิดหน่อยแค่นั้นเลยมันจะเปลี่ยนเบิ้ลหน้าห้าห้าเก้าก็ได้
อืม
อันนี้คือเลขอยู่ใน เลขออกมาผมว่าไงเก้าก็ต้องมายังไงก็เก้าเก้ากับหนึ่งกับห้านี่ยังไงก็ต้องมาอยู่กลุ่มตัวนี้ คือ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คแป๊บเดียว แต่ส่วนมากถ้าเราดูยืนยันตามที่เราคำนวณเนาะ นี่ อันนี้ปริศนาจะเป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ด
ครับ อ่า
ถ้าตรงก็เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งห้า ถ้าเป็นเจ็ดก็เจ็ดห้าเก้า
จะ จะมีเอียงไหมจะมีเอียงไหม
หน้าไม่แน่อาจจะเอียงอยู่นะ
เอียงเอียงให้มันออกไปไหม
เอียงไปก็เป็นเจ็ดห้าเก้าถ้าตรงไปก็เก้าหนึ่งห้าอะไรแบบนี้
อืม
มีสองตัวแหละชูลงอ่ะ เหมือนน่าจะอยู่โซนนี้นอกจาก ตัวการคือหกเก้าหนึ่งหกเก้าแค่ตัวเดียวอ่ะก็อยู่ในผมไล่ดูแล้ว มีโอกาสที่จะเก้าที่จะกลับมานะ
อืม
จะเขียนแต่ยังไม่รู้จะเขียนให้ตัวไหนนะ
นิ่งไว้นิ่งไว้
แต่ ส่วนตัวผมชอบ บอกไปกันเลยเก้าหนึ่งห้า
อืม
เพราะห้าห้าหนึ่งเก้ามันออกไปแล้ว
แต่ยัง
ผมไล่ดูอ่ะมีโอกาสที่จะออก เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้าเยอะ
อ่า
ห้าหนึ่งเก้าคงออกยาก คงออกยาก ออกยากมากแต่ว่าบัน
คือตัวหลักๆเราคือพูดไปก่อนพูดให้มันออกเลยไม่ต้องเขียนก็ได้
อ่า
<laughs>
อ๋อดูอาจารย์แม่
อืม เอฟ ซี รู้กันน่ะอ่ะ
อ่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องฝันดีกว่าเพราะว่า แปลฝันดีกว่า มันโอเคอยู่ประมาณหนึ่ง
อืม
ฝันขี่ช้าง